ผมมาอยู่ที่หาดใหญ่ครับ มาทำภารกิจในการขับ BYD ATTO 3 นะครับ ให้ครบ 160,000 กิโลเมตรภายใน 6 เดือนกันครับ โดยตอนนี้รับไม้ต่อเข้ามาครับ รถวิ่งไปแล้ว 143,750 กิโลเมตรครับ วิ่งสลับชาร์จไฟตลอด 24 ชั่วโมงเลยนะครับ เริ่มต้นตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับ ครั้งนี้ผมก็วิ่งกันมา 4 คนนะครับ จุดแรกเราก็ต้องชาร์จไฟก่อนครับ ที่โรงไฟฟ้าจะนะนะครับ ที่จังหวัดสงขลานะครับ นี่เต็มเลย 480 กิโลเมตรนะครับ 100% นะฮะ หลังจากที่หลับมาได้ไม่นานนะครับ นั่งสบายเหลือเกินครับ ผมต้องรับไม้ต่อแล้ว ตอนนี้วิ่งมา 111 กิโลเมตร 112 นะครับ เหลือไฟอยู่ 68% นะฮะแหมก็ตกใจเล็กน้อยนะฮะ โดยภาพรวมแล้วนะครับ สภาพของตัว BYD ATTO 3 นะก็ยังอยู่ในสภาพปกตินะครับ ริ้วรอยก็จะมีบ้างจากการผ่านศึกมาไกลนะฮะ แต่ว่าสิ่งที่อาจจะต่างไปจากรถใหม่ๆก็คืออาจจะมีช่วงล่างที่ย้วยลงไปนิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะมี พวงมาลัยครับ อาจจะเอียงนิดหน่อยนะครับ เนื่องจากว่าใช้งานมานานครับ แต่สิ่งที่เขาเปลี่ยนน่ะ มันมีแค่ยางนะครับ ที่ 70,000 กิโลเมตร กับตัวเบรกผ้าเบรกนะฮะ ที่ประมาณ 100,000 กิโลเมตรเท่านั้น ในส่วนอื่นๆก็ยังดูปกติเลยฮะ ส่วนเส้นทางที่เราเดินทางไปวันนี้นะฮะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภูเขาครับ เริ่มต้นจากทางอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาครับ มุ่งหน้าที่ใต้สุดนะครับอำเภอเบตงจังหวัด Yala นะฮะ จุดนี้เป็นจุดชมวิวสวยมากครับ อยู่ที่สะพานโต๊ะกูแชนะฮะ เป็นสะพานที่ข้ามเขื่อนบางลางในจังหวัด Yala นะครับ ตรงนี้สวยมาก ตรงนี้เหลือ 22% แล้วนะฮะ วิ่งมา 230 กิโลเมตรนะฮะ นี่ตรงนี้เลยสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ใครแวะมาอยากให้มาจริงครับ แต่ถ้าไปเบตงยังไงก็ต้องผ่านนะฮะ เราก็วิ่งกันมาต่อนะครับ ก็ชมลมชมไม้กันไปเรื่อยๆนะฮะ จนมาถึงที่จังหวัด Yala ในอำเภอเบตงจนได้ครับ เส้นทางก็เป็นภูเขาซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ นี่เลยอำเภอเบตงนะฮะ ใครจะคิดว่าอำเภอจะใหญ่ขนาดนี้ฮะ ตรงนี้ก็เป็นป้ายโอเคเบตงนะเป็นเหมือนจุดต้อนรับนะครับ นักท่องเที่ยวทุกคนนะที่จะผ่านมาตรงนี้นะฮะ นี่เราก็แวะถ่ายรูปกันนิดหน่อยนะฮะ แต่ว่าไฟนะครับตอนนี้เนี่ยมันเหลือแค่ไม่กี่เปอร์เซ็นต์ เราก็เลยมา ชาร์จเลยนะณจุดปลายทางของเรา เหลือ 5% นะฮะ วิ่งมา 282 กิโลเมตรนะมันก็ชาร์จซะเลยนะครับ ตอนนี้ตอนเย็นนะฮะ แล้วก็กลางคืนเขาก็ไปวิ่งกันนิดหน่อยครับ แล้วก็มาชาร์จใหม่นะตอนเช้านะครับ มาเริ่มต้นกันใหม่เลยนี่ 480 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็เซตศูนย์นะ จริงๆนะตรงนี้เรามีเซตศูนย์ครับ แล้วก็ระยะทางทั้งหมดตอนนี้ 14,076 กิโลเมตรแล้วนะครับ เราวิ่งขึ้นมานะก็เป็นหน้าที่พลขับคนอื่นแล้วนะผมก็นั่งไปก่อนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นพี่ๆคนอื่นช่วยขับอยู่นะ ย้อนกลับมาเส้นทางเดิมครับ ก็เป็นการขึ้นเขาไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปลงนะฮะนี่ก็ยังผ่านสะพานเส้นเดิมนะฮะสะพานโต๊ะกูแชร์นะครับ ข้ามตัวเขื่อนบางหลาจนมากินข้าวกันครับ ในช่วงกลางวันนะครับ ที่แถวตัวเมืองยะลานะครับ เหลือ 68% นี่วิ่งมา 134.5 กิโลเมตรแล้วครับนี่หลังจากนี้ผมก็รับหน้าที่เป็นไม้สุดท้ายนะครับ วิ่งกลับขึ้นไปที่ อำเภอ Hatyai นะฮะจังหวัดสงขลาเพื่อจะบินกลับนั่นเองนะครับ สวยงามมากนะครับ เส้นทางนี้ครับริมทะเลเลย และสุดท้ายครับก็จบทริปนี้ 280 กิโลเมตรนะครับ ไฟเหลือ 19% ระยะทาง 144,356 กิโลเมตรนะฮะยังเหลืออีก 15,000 กว่ากิโลเมตรนะฮะก็ขอให้โชคดีกับทริปที่เหลือเลยครับ แต่เราต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ